กราบสวัสดีครับ มื้อนี้ครับมาจุดบั้งไฟซิงหมูครับ ขนาดทอ6หุนครับ พี่น้องครับ สิมานบ่มานติดตามชมครับพี่น้องครับ
บังเก่ามาจูดเปลี่ยนได้มันสิอันนี้บ่ เฮ็ดคือเก่าอยู่แต่บ่
ครับก็จุดบั้งแรกแล้วเนาะครับพี่น้องครับ ติดตามชมครับ เอาไฟมาสามบั้งครับ ทอ6หุนสองบั้งกับทอนิ้วบั้งหนึ่งครับ มาจุดให้มึงครับ มาจากค่ายฟ้าใหม่เสียหวย
500 500
อันเราหนึ่งเป็นสี่ เอา สาม สองหนึ่งไป
แห้งแต่ว่า
เดินเรื่องเบาคงคืนเด้อ
มันบ่ทันเบาจะเคลียร์อยู่
เจ้าต้องมาต้องเจ้าหน่อย เก็บมาไว้เรื่องไว้หน่อย
วันนั้นพ่อมี
เป็นทีเลยลอยเท้า
บังแรกบ้าน
เราอยู่ด้วย
เด็กๆใช้อะไรเป็นประไอ้พวกนี้บอก
เอาจักร้อยไหม เด็ก
เด็กคนร้ายกัน
ไปซ้ำหนึ่ง
จักร้อยนึงเนาะ
หลายจุดนึง
เอาจักร้อยเอาสองร้อยบ่ บางร้อยบ่
ได้จักเครื่องรถเลย
บังแล้วตอนนี้40 45แล้ว
ตั้งแต่ร้อยอยู่แล้วยืมเล็กร้อย
เอามา50 บาทก็ได้
ลงไปอยู่ แต่ต้องเอาน้ำบังให้แต่นี่มึง
เอาผู้เห็นเรื่องไฟนั่น
หาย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 
เมื่อหายบ่
ตัดหายไป
ไปเล่นเมื่อหายนี่มั้ย เจ้าของบ่แต่เจ้าของบ่เมื่อหายดิ
มันก็ลงดีอยู่เลยว่ะ
เห็นบ่
กินก๋วยเตี๋ยว
กล้องขาดแล้ว
ขาดเบิด บ่เหลียพอตัด
ฟ้าถ่าย
ก็ตัดมาบังที่สองเลยเนาะครับเนาะ
3 2 1
โอ้ย
อยู่
ไปอยู่
ตามใจก็ไปรถ
กับบ่ไหนแล้ว
อย่าว่าเด้อ202วิผู้ที่ใจ
ใส่กล่อง
เราสอบบ่ได้เข้าบ่
บ่ได้เขามันสิได้หลายของเขาที่บ้าน
เขาไปเอาอยู่เขาเอาอยู่คืนนี่มันต้องเอาคำเก่ามันหนีเขาไปในเรื่องข้างเลย
พวกเห็นบอกไปดีใจออกกันว่าหันเขารุ่น
โอ้ยคนมาถมมันข้างเลยบ่ เป็ดหายหรอกคนมาถม
ได้บาทเลย
คนมีรถทั้งหมด
แข่งง่วนี่ ขึ้นสั้นกว่าเลยเสียว่ะ
หาจงไปหัวน้องโป่งรถเนาะ
นี่เลยเนาะ เพิ่งไว้คนเลยพี่สนะ
สูงอย่างเงี้ยมันต่ำ แปลกว่ะ
ล้มมันมาไปทั้งกัน
เจ็บที่กูมาว่ะแค่แค่กูอ่ะ กูเหมือนกันนั่นคุณตะวัน
เดินผ่านเนอะ
ไอ้มอสไปอย่างเดียวนะ ไปอย่างเดียวเลยเจ้าอยู่พวกเราจะไรกันทำมือพวกตัวกันมาคุ้มกูจุดเดียวจะไรกู
มันสิชนะบ้างกันวะ
200 200 200
บ่ต่อ3หาวิ่งโล
ด้าน
ยังบ่เห็น เดี๋ยวบ่เห็นว่ะ
มันใจสายตา
นี่
ราคานี่
ครับเราก็มาเบิ่งมาที่บังที่สามต่อเลยเนาะครับเนาะ
ไปอีกไปอีก
เอาไปก่อนนี่
ไปอีกไปอีกราคาที่หก
เอา3 2 1ไป
ถือว่าเป็นบั้งไฟที่ อ่อนแอซะเหลือเกินบ่ โอ้ยซ้ำนี่เราก็ได้เด้อ200เศร้า
มึงเรกพานเด้อบ่ต่ำดิ
ดูที่เลขอึ่งนี้นะครับอึ่งไข่นะสมาชิก
แบบเหลี่ยมแบบเหลี่ยมไป
เยี่ยมใหม่
เหลี่ยมแบบเราพาผมเป็นยังไง
เรายังบ่บอก
ของเตอร์กำการมือกล้องของเรา
50 เห็นอยู่แท็ก เตะ คือมาตั้งต่ำจะเห็น
ครับเราก็มาเบิ่งบั้งที่สี่ต่อเลยนะครับเนาะ
เอานับไปนับ
โอ้ย ข้างที่เหลือ
ไฟขึ้นแฮงโพด มันไหม
มันเอาหางเสียบตัวตัวอยู่มันบ่ได้แรงนี่เลย หางเอาหางเสียบ
เสียบมันรู้เสียบมันรู้ออกมันเลยมันล่าง
ครับก็มาเบิ่ง บั้งเฮา6หุนทที่บั้งที่สองครับ นี่ครับ
เอาจุด
เป็นจั่งใดติดตามครับพี่น้องครับ
แต่จะกินก็ แย่งกันโทนหวยนี่เว้ย
ครับก็มาเบิ่งบั้งต่อไปเลยเนาะครับเนาะพี่น้องครับ
เอาสาม สองหนึ่งไป
โอ้พี่น้องคอดีครับพี่น้องครับบังนี่ครับ โอ้คอดีโจดีครับ อีนอนเลยพี่น้องเพิ่นว่า แวบแวบแวบ เห็นอยู่ครับ
โอ้ยเจ้าจะพ้องไฟเจ้า ไฟเจ้า เจ้าของไฟเนี่ยเจ้าของไฟเนี่ยสิเจ้าเลยบ่เท่านั้น
มันนอนแล้วมันก็แล่น
ไปใส่บันไฟ
มันนอนแล้วมันก็แล่นลงมา
เห็นอยู่ครับพี่น้องครับ
โอ้นี่ดิ หัวแรงหัวแรง
โอ้หลอกควันนี่
แล่นตัวลงนี่
นี่หลอกควันนี่พี่
มีกล้อง
จักไฟอยู่ใส่ได้อยู่นี่หลอกควันนี่ครับหลอกควัน อยู่ตีกับควันเล่นครับอยู่ในควันเลย ควันจางๆสูงบ่พี่อยู่ในควันเลยครับ
ครับลอยซ่าแล้วครับ
ผ่านแล้ว
โอ้ยมีทางก็ห้องหอยอยู่หรอก
50ก็ไม่ได้เด้อบาท
โอ้ยหาสิบกับเจ้า
50บ่ได้แท้
นี่ครับพี่น้องครับ
มันบ่ทันผ่านนี่มาอุ้ยคอยชูจะหนีพลาดหรือเปล่า
นี่ครับทอนิวครับพี่น้องครับ บังนี่ครับ เอามาทำกันครับสามบัง ผ่านบังหนึ่งบ่ผ่านบังหนึ่งครับพี่น้องหกคนจุดไปแล้วครับ180 190ครับหก ทอนิวด้วยครับบังนี้นะครับ มาทำกันครับ มาสามบัง มาจับเวลาเนี่ย โอ้ไปครับไปครับ โอ้ โอ้สูงแห้งครับพี่น้องครับ ตีลอยๆ ชัดเจนครับตาเปล่าก็เห็นครับพี่น้อง มวนหิงปันไหน นะครับ
มันตักนี่บ่ได้มีเรื่องไม่ว่ามันตักบ่ได้ที่ไหน
ร้อยละ
110ร้อยแล้วเนี่ยบ่
ร้อยละ
ไปเขาแถว
120 110หรอ
ไฟ
ได้
ท่าหน่อย แม่น
แม่น 200หน่อย นี่มันได้ช่วงนี้ได้นี่ช่วงนี้มันอยู่
140เหรอครับ
120หรอ
ครับ
ไป มันนอนสนิทมันนะมันก็หางหน่อย
มันก็ยังไงก็เรือตัวเอาข้าวไปยังน้ำเลย
เท่าไรล่ะ
เอาราคา
104 105
105เลยเหรอ
หา
ได้
ผ่าน106
110นี่นะ
ประมาณ210 215เอาโอ้215
ที่ทางเริ่มเบาลงอ่ะ
เบา โอ้115 215ได้อยู่หรอกคิดว่า
จ้ามันเลยหลายหมด
70แล้วบ่นี่
ตะโก้เปิดราคา
89แล้ว70แล้วครับ
90 200 200น้อย
หน้ามากควรได้ป่ะเนอะ
อย่างนี้ก็เสียกันหรือไม่ได้บอกแล้ว
ท่านี่จะถึงเลย
เอาเป็นหางไฟหางหน่อย
200แล้ว
ติ้งไฟ เป็นไฟหางสวย
เอ เขาพาที่
หางเขาสอง
มางวดไม่จำเอาเลยเด้อ เจ้าได้ยินบ่มางวดไม่จำเนี่ยว่าเจ้าของพัน220
เต้
มาเด้อขวดเอ้ย
ผ่าน
เบาคักๆเลย
220ครับพี่น้องครับไปได้ครับ นี่ครับ
เอาใจไร
ไฟ ลำครับพี่น้องครับ ไหล
เจ้าเรื่องมาหาเห็นดีใสลบไปลบบ้างดีมันก็ดี ว่าดังเมื่อไรอยู่ดี
ไหลพี่น้องครับ ครับสิได้มึงบางสิได้แล้วครับไว้สิกลับแล้วครับมาไกลบ้านให้เลย
มา200
โอ้โหควันวันเหมือนอยู่ครับบางนี้
เบา
เบาไปลูกเบาไป
เก็บไม่ได้ครับเก็บไม่ได้
เออ
เดี๋ยวพ่อผมคิดเลยเดี๋ยว
ผมที่มาครับ
เบาอยู่ดอกเว้ย
เบาเด้อ
ได้ล่ะ
ครับเดี๋ยวต่อไปม่วงหมดเลยหรอที่มาไล่
ไปไล่หรอต้องเสียค่าซ่อมครับเรื่องนี้50 ปีอ่ะก็ได้ตัวผมก็ลงไง โอ้ยกินแบบเรากลัวเจ้าอะไรเนี่ยล่ะ
ไหนแต่เจ้าอยู่นี่ก็ได้กินหยังเบียร์หรอ
ไม่ผีบาที่เจ้า ผ่านเฮ้ยลำดาผ่าน ลำดาผ่าน
ลำดาพานเลย
ว่าไปเลย มาแย่งมาเป็น
นี่ไฟบังไงแต่ว่า
ขนาดที่เห็นบอกแปลว่ากล้อง ตอนนี้เห็นกูรู้เลย
แม่บอกไฟ
ต้องมึงไปกับเต้น
สามงามขนาดเลยแสงแดดเขาดี เออความยุ่งงามแสงแดดเขาดี50พอดี
50พอดีครับ150พอดี โอ้ลำดาบเบาเลยครับ โอ้ โอ้ บ่แน่ โอ้ โล
แน่นอนไม่หรอก มันบ่ได้แง่กล้องมันไปเลย ตากล้องเวียนด้านเวียนอยู่อะ ตามโปสเตียนเลยเด้อ แต่ว่าถึงหนาแรง แม่นแม่นตอนสิลงมันสิว่างโต้เลยว่า
ไปนี่ไปเร็วอยู่
ยังมันเงินตรงเลย
นอนเห็นแล้ว
แน่นอนแน่นอนไว้น่ะ
แน่น
ทำไมขนาด
ไปแปลนไปนั่นเพื่อนเนี้ยไม่ว่า
ตอนนี้70
เป็นอะไรก็บ่หาย
80แล้ว90แล้ว
ก็แม่งกันพี่น้องหัวเสียแรงระบบก็แม่ง
นี่เบิ่งน้ำกล่องเบิ่งน้ำกล่องกูนี่
ไปเลยร้อยเลย
200แล้ว
ไปไหนเดี๋ยวนี้
ว่านี่นี่นี่
ผ่านผ่านผ่านนี่เห็นแล้วนี่เห็นนี่มันเนียน
พอแล้วครับครับ
เบาอยู่นี่
นี่อยู่ป่า
เสียบแต่เบ้า
มันแรงมันแรงมันแรงแรงมันมานอนอยู่นี่วะครับ
เสียบแต่เบ้าอ่ะ
เสียบหางครับแต่เบา เดี๋ยวมันมีลมอยู่ไอ้
อวยอวยแรงเลยเห็นป่ะนี่
อวยแรงเลย โอ้ยไม่เห็นครับ
เราบุญเหลือเลย
มันลูกว่าหมามันคือบ่เรือเลย ไปหางไง
ตึม58ครับ158ครับขอจบคลิปลงไปเพียงเท่านี้ครับ ก็สเนียงครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ